ไลฟ์แล้วนะ
ขำแบบไม่เกรงใจผมเลยอ่ะ เออยูเดี๋ยวไอผมพูดใหม่ให้เขาทำหน้าแบบกลัวหน่อย
한 번 더 말할 테니까 좀 무서운 표정 좀 지어달라고.
오케이 오케이 오케이.
ผมเป็นคนอันตราย เดี๋ยวคืนนี้คุณรู้
미안.
โอ้ไม่เอาดิบอกเขาแบบกลัวแบบในใจรู้สึกกลัว เหมือนจะโดนเสือขย่ำสิงโตหอมขย่ำเขาคืนนี้
엄청 무서운.
You ready?
Yes.
ปอเจ็ดเสือหรือแมวครับแม่ทัพ
เฮ้ยกามิน แปลดิ ไม่ต้องแปลเลย
아니 제발 이런 양말 신.
Hey, I'm dangerous. เฮ้ยผมเป็นคนอันตราย คืนนี้เดี๋ยวรู้กัน Yes. ใครเปิดเสียงแมววะ เฮ้ย โอ้ I'm lion. You say lion. อ่าใช่ไหม
아.
โอ้
เรียกได้ว่าก็เป็นหนึ่งคู่ขวัญที่แฟนๆ ตามลุ้นตามเชียร์และเอาใจช่วยกันหนักมากค่ะ ติดยิ่งกว่าซีรีส์เกาหลีก็ชีวิตรักของคู่นี้ค่ะสำหรับหนุ่มแน็กชาลีและสาวเกาหลีสุดสวยจีกามินก็มีหลายคนสงสัยค่ะ ถามกันเข้ามามากเลยว่าคู่นี้ตกลงเขาเป็นแฟนกันหรือยัง ซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่ต้องถามให้เสียเวลาเลยค่ะ ให้ดูที่การกระทำเขาชัดเจนกันสุดๆ คลั่งรักกันสักขนาดนี้ ล่าสุดกับไลฟ์ในคืนวันที่ 24 มีนาคม ท่านแม่ทัพก็ขอปลุกความเป็นเสือ พากามินไปออกเดทหลังจบไลฟ์ค่ะทำเอาชาวด้อมฟินสุดๆ แฟนๆ หลายคนก็อยากรู้ว่าเป็นยังไงกันต่อหลังจากออกเดท ซึ่งเช้าวันที่ 25 มีนาคม ท่านแม่ทัพก็มาอัปเดตเป็นคลิป พร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า ป้าข้างหลังถึงกับงงว่าทำอะไร ขอขอบพระคุณสำหรับเสื้อกางเกงลิงบ็อกเซอร์นะครับ ได้ใช้ทุกตัว ฮันแน่ รู้นะ นอนไม่หลับกันหลายคนเลยอีขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีครับทำเอาแฟนๆ ก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกันกระหน่ำสิคะ อาทิเช่น กามินรู้โลกรู้รอรอกามิน ไหนรูปคู่ที่สัญญาไว้ครับ มาแต่เช้าแสดงว่ายังไม่ได้นอน แม่ทัพเมื่อคืนไปทำอะไรมาครับ เดี๋ยวรอกามินมาไลฟ์สายตาเธอหลอกฉันไม่ได้หรอก ถ้ามาแล้วยิ้มไม่หยุดนี่ต้องใช่แน่ๆ เรียกได้ว่าก็เป็นหนึ่งโมเมนต์น่ารักของทั้งคู่ค่ะ แฟนๆ ก็เอาใจช่วยทั้งชาลีและกามินอย่างมากเลยจริงๆ กับความรักครั้งนี้ ติดตามคู่นี้ก็เหมือนติดตามซีรีส์เลยค่ะ ยังไงก็รอชมตอนต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ